วันนี้เป็นวันมงคลนะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ตรงกับวันพระใหญ่นะคะ เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะ แล้วก็เป็นวันที่ดีที่ทางโรงหล่อนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญได้มา
ต่อไปก็ สู่พิธีการสงฆ์เนาะ
ถวายองค์พระ 12 องค์ณวัดแห่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ
เก็บมอบหมายพระรับศีลเลย นะครับ
การ ทำบุญ ใส่บาตรณวัด
กล่าวคำบูชาดอกไม้ไหว้พระมุติอาราธนาวิสุทธิโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
วิสุงวิสุงลักขณทายา
ติสา
ติสรเนนะสห
เนนะสห ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามา
ศีลานิยาจามา
ทุติยัมปิ
โมทนานะคะคุณหญิงเอ๋มายุรินทร์ที่เข้ามารับชมและทำให้พี่สามีกำลังใจที่ว่าสวด
มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสา
การถ่ายทอดสดครั้งนี้เป็นผลสำเร็จก็รับบุญด้วยกันนะคะ
เนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
สุงวิสุงลักขณ ทายา
ติสา
ติสรเนนะสห
เนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
ศีลานิยาจา
มา
มาเหมือนทุกท่านได้มาร่วมอยู่ใน
นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การถวายทานครั้งนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเสร็จจากงาน
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัง สังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
ก็เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราจะไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมขบวนแห่กันนะ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโน อนุ ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏ อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต
สาวกสัง
โฆยาทิทังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาภุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี
กรณิโยอนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสติบาหุงสหัสสังอภินิมิตสาอุทันตังกลีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาติธรรมวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิโยสิตสาภรติโคลัมปนา รวกมาคมตัตยาคังคันติสุขันธวิธินาจิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเต
ชยมัง
คลานินาลากิริงคสวรังปฏิมาตภูตังทาวากิจากรรมสนีวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินา
จิตวามุนินโท
ตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตคากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปตังคุริมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตลังอิวกา
ปินิยา
จิตจายพุทธวัจนังชนกายมาเสสังเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ
จักวาทเกตุ
วาทาพิโลปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัสสริโตชิ ตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเต
ชยมัง
คลานินันโทปนันตมุจทังวิพุทธังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิตินา
จิตวา
มุนินโทตันเตสสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุชเกนะสุทาตหะ รัมมังวิสุทธิสุติเมธิปกาภิตานังญาณาคเตนเวทินาชิตวามุนินโทตันเต
สาภวตุเต
ชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตตกาทายโยวาจโนทินันทิเตสารเตภตันติหิตวานาเนกวิวิตานิทุกา
วานิโม
ขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโต
โพธิมุตตมัง
เอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง
วิชโย
โหหิสยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมนาทิสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติ
ตัง
สุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน ปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานพันตเท ปาทากิเนภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
คลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
คันตุ
สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนั
สทาโสทีภวันตุเต
สาธุเอาเปิดบาตรใส่บาตรแล้ว
มาร่วมโมทนาบุญกับการใส่บาตรกับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านสองห้องนะคะวัดศรีสว่างนี้นะคะก็สุนิสาจะมาเก็บภาพบุญนี้แล้วเดี๋ยวตอนจะลงไปทำพิธีบวงสรวงท่านท้าวมหาราชทั้ง4นะคะเพื่อที่จะมีกระบวนแห่องค์พระในวันนี้ก็จะขอ save แบตเตอรี่นะคะก็มาเก็บภาพ บุญนะคะอันนี้ให้เหมือนทุกท่านได้มาร่วมสร้างบุญที่นี่ด้วยกันเลยนะคะก็ ถือเป็นวันมหามงคลนะคะที่ได้มาร่วมใน วันพระที่เป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งเราก็ไม่ได้ทราบสุนิสาเนี่ยไม่รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาคิดแต่ว่าเพราะตัวเองทำงานนะคะก็เลยว่าหาวันหยุดที่มีวันหยุดยาวแล้วก็นำองค์พระมาถวายที่วัดนี้แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้ มาร่วมบันทึกบุญในส่วนนี้และส่งต่อยอดบุญนี้ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะผู้ที่ร่วมบุญมาในทุกๆบุญกับ โรงหล่อนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโญนะคะกองบุญครอบครัวจักรพรรดิเทพรักษานะคะก็ขอให้ทุกบุญกุศลความดีงามนี้สำเร็จกับทุกท่านเป็นอัตโนมัตินะคะให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้หรือเข้ามารับชมย้อนหลังนะคะคิดสิ่งใดอธิษฐานสิ่งใดทั้งทางโลกและทางธรรมก็ขอให้สำเร็จในฉับพลันทันใจทุกประการนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและมีความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปนะคะใครที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายนะคะใครมีทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์ใครเป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะคะใครที่มีลูกหนี้ก็ขอให้ลูกหนี้นำเงินมาชำระคืนจนครบโดยพลันนะคะแล้วติดตามให้กำลังใจในการถ่ายทอดสดกันอีกนะคะเดี๋ยวจะลงไปทำพิธีข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ